เมื่อถึงช่วงคริสต์มาสหรือช่วงปีใหม่ ทุกคนจะนึกถึงเพลงอะไรกันคะ
Last Christmas I gave you my heart and the very next day you throw it away.
All I want for Christmas is you.
จอยดูแต่ว่า รอเดียว แค่นี้แหละขอบคุณค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy
ให้หน่อย
โอเค
ทีนี้วันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งเราจะ
เอา เอาไปเก็บกัน
ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา เธอนั้นอยู่ตรงนั้นและฉันก็อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่หนา โอ้ร้องยังร้องไม่เป็นเลยโอเคได้ก็ได้
ถ้าถามอรพว่าคิดถึงเพลงจะนึกถึงอะไร
เราจะทำ
เพลงอะไรคะ
สวัสดีวันปีใหม่ขอ ให้ ร้องแค่นี้
ปิดให้เลยค่ะ
ที่เสือไว้ ไม่ผิดหวัง เฮ้ ไม่